เพื่อ สืบสานปณิธานของคุณพ่อทวี เพราะคุณพ่ออยากให้ ราศีสไลได้มีแหล่งทำงานที่ดี อยากให้ได้มีงานที่มั่นคง ไม่ต้องทิ้งบ้านเกิด หรือว่าไม่ต้องทิ้งครอบครัวไปทำงานไกลๆ แต่ ตัวพี่เองคนเดียวก็คงไม่ไม่สามารถทำปณิธานนี้ให้สำเร็จได้
ตกผลึกแล้วจากผู้นำที่เข้ามาร่วมประชุม Year Plan ของเรานะครับ
ก็ก็ได้เรียนรู้งานอาทิตย์หนึ่งก็เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างยังไงก็คือก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกัน
ปีนี้ตั้งเป้าไว้ที่ ยี่สิบ ล้านนะครับผม
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เราจะขับเคลื่อน ที ซี จี หรือว่าทวีชัยกรุ๊ปของเรานะครับ ด้วย คุณภาพด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ด้วยการเร่ง สร้าง mindset เข้าไปใน ดี เอ็น เอ ของทุกคน ด้วยค่านิยมที่เรามีนะครับ
ซอยแก้ทุกเรื่องครับผม
ม่วงร้อย
งานของพวกเราคือ ทันสมัยแม่นยำทองคำยืนหนึ่งค่ะ
เราก็จะพัฒนาตนเองขึ้นเรื่อยๆจากประสบการณ์เรียนรู้จากสิ่งที่เราเคยผิดพลาดมาค่ะ และก็การมีชีวิตที่ดีขึ้น มีชีวิตที่มั่นคงขึ้นก็คือ จากเดิมที่เออเราอาจจะมีชีวิตที่ไม่ได้มั่นคงเท่าไหร่ แต่พอเรามาอยู่ในองค์กรนี้ทำให้เรามีชีวิตที่มั่นคงขึ้นค่ะ
เฟซบุ๊ก ส่องไอจีเจอทุกคำเช้า ติดตามข่าวคราวหากเขาทำที่สำมืออะไร กลับมาอะไรไอ้ทาสมี ว่าต้องเธอได้ มันไปเดือนหกกลับบ้านเฮามันพุดเดินหกบุกบังไฟค่อยคนมันบอกวัดวันบ้าค่อยคนมันบอกบอกแห่งแห่งมันตั้งกันน้อยบอกหวยหวยมึงหวยกันวิ่งโอ้โอ้ละนอ
วิดีโอ
สวย ให้มีลูกหญิงลูกชาย ให้ว่านอนซ้อนง่ายอีกด้วย เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศี
ใจประมาณแม่นคือสีแต้มขาเห็นมันยามันนาไงแต่น้องใจขาด หมดความมาอายเธอมองถึงเส ความอาหมดแห่มันลาลอยทางใจ ภาพเห็นสีสามพันปีบ่เลื่อนไป แต่ใจคนบ่ทันดันก็เปลี่ยนไปเบิ่งทุกคนกันลาวไทยน้ำตาไหลลงเงียเตา โอ้โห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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยถึงบางโอ้ ยกย้ายสายสะโพกในช่วงนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ บอกเคยเจอ ความฝันเออไปกินข้าวน้ำสากวันให้หา บ่มีภาษา บ่มั่งกะหาขอแค่นี้อายอยู่นะ มา สิเป็นจังใดก็ตามน้องบ่ได้ต้องการอิหยัง ตำบอกหุง ต้มมาม่าหนึ่งปลาลวกอักจัง แจ แค่อิ่มท้องกับมีแห้งแล้วกินง่ายอยู่ง่ายเป็นอย่าง จับมือกัน สู้กันไปเฮ็ดใจใหญ่ๆบ่ซา นี่นั่งอย่ามาแบบนี้ พอพี่กัน สู้ใส่กันบอกไปยานจังนาที จะแบ่งแน่นอนค่ะ น้องไปเว่าบอกว่าน้องอยากมีชีวิตที่ตรงอยู่กับผู้ใดน้องนาเปลี่ยนแปลงความคิดอาย มา สิเป็นจังใดก็ตาม น้องบ่ได้ต้องการอิหยัง ฉันก็ไม่ได้รักแต่ผมก็แค่มาพักปุ๊บปุ๊บปับปับก็คงไป ไม่เคยต้องห่วงไม่เคยต้องหาอะไรทั้งนั้น ไม่เคยต้องรักไม่เคยต้องรอไม่เคยต้องมานั่งตารำพัน ไม่เคยรอใครทุกวันอยู่ เนี่ย ต่างคนต่างมา ตาบอกว่าไม่มี เลย ต่างคนต่างตั้งใจ จะหลอก จะลวง ต่างคนต่างมา ตามองต่างแล้ว คนจะมันลง จะให้มั่นใจ ไม่เคยต้องห่วงไม่เคยต้องหาอะไรทั้งนั้น ไม่เคยต้องรักไม่เคยต้องรอไม่เคยต้องมานั่งอารมณ์พัน ไม่เคยรอใครทุกวันอยู่ เนี่ย ต่างคนต่างมา ตา บอกว่าไม่มี แล้ว
ยังคิดถึงแฟนเก่าส่งเสียงดังๆหน่อยเลย สุดยอดมาก เอามาใส่กระทะ ผัดกินสักวัน ขอบคุณกระทะด้วยนะฮะ เฮ้ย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  ดวงตะเวนส่องแสงยังได้แต่เศร้าไอ้ลดขึ้นคอนโดสู้โซสู้แรง จากว่าเป็นจังใดไอ้กินแต่หน่อไม้เลยมาตรงมาตรงมาสุกมาเอียสีสวนเศร้าไปลงสงลงสาเป็นละไฟลาดาทำแหง อย่าลืมเดือการมาเสียงได้เลยคนไม่แรงบานดอแดงมันอาจจะโดเลย งัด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  โอ้ยผ่านแนวตาซีนตัวเนี่ย เส้นชัย ไม่ไกล หามัน
สามสี่ สามสี่ โอเคครับเราจะส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้สังคมได้ยอมได้รู้ได้รับรู้ให้ชื่อทวีชัยของเรา เป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับในระดับประเทศต่อไปขอบคุณทุกคนมากตบมือให้ตัวเองครับ